ซักฟอกหัวใจให้สะอาดด้วยดุอาบทนี้ครับ มีกี่คนในที่นี้ครับที่คุณอยากจะชำระล้างตัวเองด้านจิตวิญญาณ แล้วก็ยกระดับหัวใจของคุณให้กลายเป็นบุคคลที่สะอาดต่อการคิดลบต่อผู้อื่น การอิจฉาริษยา หรือความอ่อนแอ หรือรู้สึกว่าอีมานของคุณนี่อ่อนแอ อามานกับดุอาบทนี้ครับสำคัญมากๆ เพราะมันมีผลโดยตรงต่อหัวใจและก็จิตวิญญาณของคุณครับ นั่นก็คือดุอาหลังเอาน้ำละหมาดครับ วันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องละหมาดห้าเวลา ดังนั้นอย่างต่ำเลยนะครับ เราจะต้องอ่านดุอาบทนี้ห้าครั้งเลยนะครับ เวลาเราอาบน้ำละหมาดเสร็จเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สอนดุอานี้ให้แก่เราว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมมะญะอัลนีมินัตตะวาบีนวะญะอัลนีมินัลมุตะฏอฮิรีนเรามาดูความหมายกันดีมากๆเลย อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ฉันขอปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์พระองค์ผู้ทรงเป็นเอกะผู้ทรงเป็นหนึ่งเดียวไม่มีการตั้งภาคีใดๆวะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์และฉันปฏิญาณตนว่าศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือศาสนทูตของพระองค์ อัลลอฮุมมะญะอัลนีอัลลอฮ์โปรดให้ฉันเนี่ย มินัตตะวาบีนเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่ กลับเนื้อกลับตัวไปสู่พระองค์คือเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่เตาบัตตัวต่อพระองค์วะญะอัลนีมินัลมุตะฏอฮิรีนและขอให้ฉันเนี่ยเป็นหนึ่งในบุคคลที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ อยู่ในความสะอาดอยู่ตลอดเวลาพวกเราเห็นไหมครับว่าดุอาบทนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำชับให้เราอ่านเป็นอย่างมากเลย ใครก็ตามที่อ่านดุอาบทนี้ เขาเสมอว่าเขาได้ซักฟอกหัวใจตัวเองแล้วเรามาดูกันในในความหมายช่วงประโยคสุดท้ายคือวะ วะญะอันนีเอ่อมินัตตะวาบีนวะญะอันนีมินัลมุตะฏอฮิรีนขอให้ฉันเป็นหนึ่งในผู้ที่กลับเนื้อกลับตัวการกลับเนื้อกลับตัวคือการซักฟอกจิตวิญญาณครับ และมินัลมุตะฏอฮิรีนคือการซักฟอกตัวเองจากรูปกายภายนอกแสดงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรืออิสลามกำชับให้เราให้ความสำคัญกับการที่เราจะต้องสะอาดทั้งภายนอกและภายในครับไม่ใช่ว่าดีแต่ภายนอกแต่ว่าเนื้อในนี่โคตรสกปรกหรือว่าเนื้อในเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาหรือจิตวิญญาณเนี่ย เป็นคนที่แบบไม่น่ารักเลยแต่ดูรูปลักษณ์ภายนอกแต่งตัวดีดูเป็นผู้ดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ความเป็นจริงแล้วเนื้อในนี่เละตุ้มเป๊ะเน่าหมดแล้วดังนั้นเราขอวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิกขอให้ห่างไกลจากคุณลักษณะเหล่านั้น และใครก็ตามที่เอาน้ำละหมาด แล้ว พวกเรารู้ไหมว่าเวลาเราเอาน้ำละหมาดเนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ บอกว่า เวลาเราเอาน้ำละหมาดเนี่ย บาปต่างๆที่เราได้กระทำลงไปผ่านอวัยวะต่างๆก็จะไหลออกไปบาปเหล่านั้นก็จะไหลผ่านน้ำเหล่านั้นยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราล้างมือใช่ไหมพอเวลาเราล้างมือเนี่ยบาปที่เรา ทำผ่านมือของเรามันก็จะไหลออกไปเวลาเราล้างหน้าล้างตานะครับดวงตาที่เราไปดูอะไรที่มันไม่ดีที่เป็นบาปเล็กๆอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะออกไปพร้อมๆกับสายน้ำที่เราเอาน้ำละหมาดมาชาอัลลอฮ์สวยงามมากๆและตอกย้ำอีกพอเราน้ำละหมาดเสร็จปุ๊บบาปเราออกไปเลยใช่ไหมฮะแต่พอเวลาเราอ่านดุอาเพิ่มเติมอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมะญะอัลนีมินัตตะวาบีนวะญะอัลนีมินัลมุตะฏอฮิรีนเป็นการซักฟอกตอกย้ำ double รอบที่สองซุบฮานัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์มันจะดีแค่ไหนครับถ้าเกิดว่าชีวิตของเราเนี่ยอยู่กับการซักฟอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาเราไม่ต้อง ไปโฟกัสหรือยุ่งเรื่องของคนอื่นว่าพวกเขาจะดีหรือเลวแค่ไหนแต่เราโฟกัสที่ตัวเองซักฟอกตัวเองตลอดเวลาและสิ่งนี้แหละครับที่มันจะเป็นวิธีการยกระดับชีวิตของเราไปอีกเลเวลหนึ่งไปอีกเลเวลหนึ่งทำให้เรากลายเป็นบุคคลที่ใสสะอาดดูมีราศีดูมีออร่าและเป็นคนที่อยู่ในกรอบของศาสนาสำหรับใครที่สนใจเนื้อหาดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อให้กับใครหลายๆคนให้พวกเขาได้มาดูคลิปนี้และให้พวกเขาได้อามานกับดุอาบทนี้ครับเพราะผมเชื่อว่าทุกคนขาดละหมาดไม่ได้อยู่แล้วแล้วถ้าเกิดว่าคนมาดูคลิปนี้แล้วเขารู้สึกได้ตักเตือนตัวเองเขาได้อามานเราจะได้ผลบุญอย่างมากเลยนะครับดังนั้นนี่คือจุดประสงค์การทำคลิปของผมในแต่ละคลิปเช่นเดียวกันหรือสำหรับใครที่อยากจะขอ คำปรึกษาดีๆจากผมก็สามารถกดลิงก์นี้ได้เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปให้คำปรึกษาฟรีครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ